แม่ยกไทยใจถึง บุกฟิลิปปินส์กางเกงช้างซอฟต์พาวเวอร์ไทย ถึงมือหนุ่มๆวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เนี่ยค่ะแอดก็มีเรื่องราวดีๆ น่ารักน่ารักของความใจถึงของแม่ยกไทยสายเปย์ของเรามาฝากค่ะ ที่บอกเลยนะคะว่าบุกไปถึงฟิลิปปินส์กันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อมอบกางเกงช้างซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้กับหนุ่มๆนักกีฬาวอลเลย์บอลชายที่มาแข่งชิงแชมป์โลกที่ฟิลิปปินส์ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูบรรยากาศนะคะแอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในชาติที่รัก และก็คลั่งไคล้ในกีฬาวอลเลย์บอลมากๆ อย่างล่าสุดนะคะกับการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ไทยเพิ่งเป็นเจ้าภาพไปเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่าได้รับเสียงชื่นชมเป็นจำนวนมากเลยนะคะจากทั่วโลก ก็เรียกได้ว่าดังไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโค้ชทีมงานสตาฟโค้ชกรรมการ พิธีกรสนามไปจนถึง FIVB เองนะคะก็ต่างพากันออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าไทยนั้นจัดได้ดีมากๆค่ะ บรรยากาศในสนามสุดยอดจริงๆ และการจัดการต่างๆเนี่ยก็เป๊ะปังอลังการนะคะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าภาพที่สมบูรณ์แบบจนทุกคนนั้นประทับใจจริงๆค่ะ แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าการจัดงานจะดีขนาดไหน แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแฟนวอลเลย์บอลเข้าไปเชียร์เนี่ยบอกเลยนะคะว่ามันจะไม่สนุกไม่คึกคัก และไม่สมบูรณ์ขนาดนี้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องยกเครดิตส่วนหนึ่งเรียกได้ว่าส่วนสำคัญเลยก็ได้นะ ที่ทำให้งานครั้งนี้เนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ต้องยกให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเราเลยนะคะ เพราะว่าทุกแมตช์คือแบบแน่นสนาม ทุกแมตช์คือเสียงเชียร์สนั่น สนุกตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆ แล้วที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ ก็คือเหล่าบรรดาพ่อยกแม่ยกไทยของเรานี่แหละค่ะ โดยเฉพาะแม่ยกไทยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่า ใจถึงพึ่งได้สายเปย์ของจริงค่ะ คือไม่ได้แค่ไปเชียร์ไปส่งเสียงตะโกนเชียร์เท่านั้นนะคะ แต่ว่าคือจัดหนักจัดเต็มเปย์นักกีฬาจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดอกไม้สวยๆ ขนม ผลไม้ เสื้อผ้า เครื่องประดับกำไลข้อมือที่ทำขึ้นแบบพิเศษ ของขวัญที่มีมูลค่าทางจิตใจ แถมยังมีกระเป๋าเดินทาง มอบให้กับนักกีฬาด้วยนะคะ เพื่อเอาไว้ใส่ของกลับประเทศค่ะ คือห่วงใยนักกีฬาสุดๆ และก็ยังมีกล้องถ่ายภาพด้วยนะคะ คือเรียกได้ว่า ในแต่ละวันเนี่ยนักกีฬาแต่ละคนนะคะก็ต้องแบบหอบของกลับห้องกันแบบพะรุงพะรังกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วทุกคนคะอย่าคิดนะคะว่าแม่ยกไทยเนี่ยจะหยุดอยู่แค่ฝั่งวอลเลย์บอลหญิงเท่านั้น ไม่ได้หยุดอยู่แค่ฝั่งวอลเลย์บอลหญิงนะคะทุกคน เพราะว่าล่าสุดค่ะ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก 2025 ที่ฟิลิปปินส์อยู่ ซึ่งแม่ยกไทยของเราเนี่ยก็โชว์ความใจถึงบุกถึงฟิลิปปินส์กันเลยทีเดียวค่ะ เพื่อโชว์พลังความรัก ความคลั่งไคล้ในกีฬาวอลเลย์บอล และไปถึงฟิลิปปินส์ทั้งทีเนี่ย ความสายเปย์ของเหล่าบรรดาแม่ยกไทยนะคะก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือ ไปฝากหนุ่มๆกันหน่อยค่ะ และของฝากที่แม่ยกไทยนำไปฝากให้กับหนุ่มๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะคะว่า สื่อถึงความเป็นไทยได้ดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือกางเกงช้างค่ะ ซึ่งกางเกงช้างของไทยก็เรียกได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่หลายๆคนนั้นรู้จักกันดีนะคะว่าเป็นของฝากยอดฮิตที่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาไทยเนี่ยก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปแทบจะทุกคนเลย งานนี้เนี่ยค่ะแม่ยกไทยก็เลยเอากางเกงช้างเนี่ยไปมอบให้กับหนุ่มๆนักกีฬาวอลเลย์บอลชายที่มาแข่งที่ฟิลิปปินส์ค่ะ บอกเลยนะคะว่าถึงมือหนุ่มๆเรียบร้อยแล้วค่ะ แถมหนุ่มๆแต่ละคนเนี่ยยังแฮปปี้มากๆด้วยนะคะ แอดว่านะคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งประเทศไทยของเราได้สิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกบ้างเนี่ยบอกเลยนะคะว่าน่าจะคึกคักไม่แพ้ทีมหญิงแน่นอน เพราะลองนึกภาพตามนะคะหนุ่มๆนักกีฬาจากหลากหลายประเทศ ทั้งหล่อทั้งหุ่นดี งานดีสุดๆ แล้วฝีมือเนี่ยระดับโลก เดินทางมาแข่งสนามบ้านเรา โอ้โห รับรองว่าแม่ยกไทยไม่พลาดแน่นอนค่ะ สนามไหนแข่ง สนามนั้นต้องเต็มไปด้วยเสียงเชียร์ดังสนั่น แถมบรรยากาศก็ต้องอบอุ่น คึกคัก มีสีสัน ไม่ต่างจากเวลาที่สาวๆทีมชาติหญิงลงแข่งแน่นอน และที่สำคัญนะคะ คนไทยเราเนี่ยชอบทำเซอร์ไพรส์ชอบต้อนรับด้วยความน่ารักอยู่แล้ว ก็อย่างขนาดล่าสุดที่ฟิลิปปินส์ที่แอดเล่าไปเนี่ย แม่ยกไทยเราก็ยังหอบกางเกงช้าง ของฝากยอดฮิตไปมอบให้กับหนุ่มๆนักตบต่างชาติเลย แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไทยเราเองที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเหล่าบรรดาแม่ยกไทยจะพลาดได้เหรอคะ ใช่ไหมคะแม่ๆและไม่แน่นะคะ นอกจากกางเกงช้างแล้วเนี่ย แม่ยกไทยอาจจะคิดหาของฝากที่แบบที่ใหญ่กว่า แปลกกว่า หรือเป็นเอกลักษณ์ไทยๆที่ทำให้หนุ่มๆนั้นจำไม่ลืมเลยก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่ทำให้บรรดานักกีฬาต่างชาตินั้น ตกหลุมรักเมืองไทยของเรา มากกว่าเดิมก็เป็นไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะถ้าเกิดว่าไทยได้สิทธิ์จัดจริงๆเนี่ยแอดว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์นะคะที่ไม่ใช่แค่การแข่งขันระดับโลกเท่านั้น แต่ว่าจะกลายเป็นงานใหญ่ที่รวมทั้งกีฬาความสนุก ความอบอุ่น และวัฒนธรรมไทยเอาไว้แบบครบเครื่องเลย สุดท้ายนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าแม่ยกไทยคือไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ ใจถึงพึ่งได้สายเปย์จริงๆ สุดท้ายนี้นะคะทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยเกิดได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลกขึ้นมาจริงๆเนี่ยทุกคนอยากให้ไทยเรานั้นได้จัดไหม แล้วคิดว่าบรรยากาศจะคึกคักเหมือนกับทีมหญิงหรือเปล่า หรือว่าทีมหญิงจะคึกคักกว่า หรือว่าทีมชายเนี่ยจะคึกคักกว่าทีมหญิง ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยค่ะ รออ่านมุมมองความคิดเห็นของทุกคนอยู่นะคะ เอาละค่ะสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบนะคะถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ในแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบนะคะไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
I have gift for you.
Thank you.
Thai pack.
Thank you. You want the photo?
Yes. I have gift for you.
Thank you.
Thai pack.
Thank you. You want the photo?
Yes. I have gift for you.
Thank you.
Thai pack.
Thank you. You want the photo?
Yes.